What? What the fuck? เอาละครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง gni Channel นะครับ กลับมาอยู่ในเกม Call of Duty Mobile อีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมาเล่นในโหมด Battle Royale นะครับ โดยที่เราจะมีน้องไอซ์นะครับผมเป็นคนรับแบก <laughs> น้องไอซ์นะครับเป็นคนรับแบกนะครับ โดยที่เราก็จะไปสุ่มอีก เอ่อประมาณ สองทีมสองคนไม่ใช่สองทีมสิสองคน เออ แหม เราก็จะเล่นในโหมดเดิมนะครับผม Squad เอฟ พี พี นะครับผม สี่ วี เอส สี่ นะครับ เท่านี้น้องๆก็จะได้ดูแบบใหม่แล้วคือ โหมดนี้นะครับผมได้เปลี่ยนใหม่นะครับทำคล้ายๆกับ Call of Duty Warzone เลยนะครับผมทำแบบสวยมากนะครับ ภาพใหม่ก็สวยนะครับผมส่วนปืนนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับผมโอ้โหเยอะชิบหาย เยอะจนจำไม่ได้เลยนะครับผมเยอะเกินไป คือบางทีมันก็เยอะเกินไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะเล่นทางด้าน Mechanic เหมือนเดิมนะครับผม ดูดิ คือ พี่พี่รู้สึกว่า สภาพอากาศของเกมนี้จะมีประมาณ สองหรือสามนี่แหละนะน่าน่าถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณสองหรือสาม ฤดูกาลนี่แหละ ก็จะมีตอนเย็นนะครับผม แล้วก็ ตอนเช้า เช้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็น่าจะมีแล้วก็มีตอนเที่ยงนะครับผม
Royale. The match is about to start.
โอเค เดี๋ยวดูตอนขึ้นเครื่องบินนะครับผม มันจะแตกต่างกันเยอะมากนะครับสำหรับอันก่อนเนาะ
Time for the mission. Get ready.
อือ อือหือ อย่างเท่ มาแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะไปลง ตรงนี้เลยนะครับผม
We can land here.
อ้าวเพื่อนลงไปแล้ว เพื่อนเขาลงไปเลียวอ่ะฟาร์มก็ต้องฟาร์มน่าลงเหมือนกันนะ มาแล้วครับผม เราลงตรงยานเลย มีใครลงไหม เก็บของยากครับ
First blood.
พี่ได้ยินเสียงคนขึ้นมา ใช่ไหม ใช่ป่าวะ หรือหูแว่ววะ ไม่น่าใช่อ่ะ อันนี้ปืนอะไรอ่ะเนี่ย พี่ยังไม่รู้เลยว่าปืนอะไรเป็นปืนอะไร เก็บเก็บแม่งก่อนนะ ค่อยว่ากัน เฮ้ยไม่ใช่ เราลงแปลงร่างไหมเฮ้ยแต่พี่อยากใช้ snipe ว่ะอันนี้ปืนอะไรอ่ะ ไม่ไม่น่าจะดีเป็น เอส เอ็ม จี ไอเราต้องลงไปข้างล่างตรงเอ่อ ฝั่งฝั่งฝั่งท่าเรือนะ
The revived flight will arrive in one minute.
เราจะไปฟาร์มต่อตรงฝั่งท่าเรือนะครับโอเคไหม แต่แต่ว่าเราไม่ต้องเอาฮอไปนะเดี๋ยวเราไปเอาฮอด้านล่างดีกว่า โอเค ไป เรารอเอา skill ครับ
E M P drone ready.
เปิด อี เอ็ม พี ตอนนี้พี่ใช้ เอ เค กับ เอ่อ กับอะไรวะ
Chip terminal is almost ready.
เฮ้ยกดผิด เดินช้าจังเลยวะ เดินช้าเกิน
The safe zone is collapsing.
ไม่ทันได้ยิงเลย ตายไปแล้ว ขนาดแบบไม่ได้ถือปืนนะนี่ เราจะเอ้ยพี่อยากได้ปืนเนี้ยไอ้ ไอ้ไอ้แต่งให้พี่หน่อย เออไอ้ต้องไอ้นี้นี่หว่าต้องไปเก็บ airdrop ใช่ปะ โอ้ย
Reloading. Cover me.
ของไอ้ต้องไปเก็บ airdrop ถึงจะมี scope จะเล่น เอ เค รอบนี้ อุ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย ยิงกระบาลแตกเลยจังหวะนี้ มันเสียงอะไรอ่ะ
E M P drone ready.
อาร์ พี จี เหรอ ใช่ปะ เราไปเอา skill ก่อน
Skill chip ready for up. Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in one minute.
มา เสียงปืนที่ไหนเราก็จะไปที่นั่นโอเคปะ เฮ้ยพี่เจอพี่ขอยิง snipe หน่อยสิ โอ้โห ยิงไม่โดนเลย ยิงไม่โดนเลย snipe พี่ว่าพี่เล่น snipe ไม่รุ่งแล้วเลยเกม จริง พี่เล่น snipe ไม่รุ่งแล้วครับ ขุนไม่ขึ้นอ่ะเอาอย่างเงี้ย ไปไหนกัน มีคนเหรอ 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 เดินหา อะไรกันมาแล้ว
E M P drone ready.
ไหน เบอร์สี่จะตายแล้วน่ะ เหนื่อยวะ
Enemy in range.
เข้า เข้าเม็ดหนึ่งอ่ะ เห็นละ มีตัวเดียว
Airdrop is coming.
เข้าหัวเลยไอ้ <laughs> ตายแล้ว เข้ากระบาลเลยเมื่อกี้
The revived flight will arrive in one minute.
ยิงใกล้ๆไอ้เหี้ยไม่โดนยิงไกลเสือกโดนอีก ไอ้มาปั๊มยาไม่อยากปั๊มไอ้นี่มาไม่อยากปั๊มร้อยห้าสิบอ่ะ กด skill ให้พี่หน่อยดิอยู่ไหนวะ เลือดไม่เต็มอ่ะ เออเราต้องใช้ skill ให้เป็นประโยชน์
E M P drone ready.
อย่า อย่าอย่าเพิ่งไปรอกูด้วย ไปไปเอาไอ้ดอกไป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 ไอ้ดอกไอ้ดอก ใครมาทำบ้านแถวนี้อีก ฮัลโหล โอ้ ขยันจอดเหลือเกินบ้าน บ้านพังละมั้ง ชิบหาย ยังไม่หยุด เฮ้ยอะไรอะไรลอยมา อุ้ย รอรอ ไอ้ไปไหนอะ นี่เหรอ
The revived flight will arrive in one minute.
จะเอาลูกไหนอะลูกซ้ายใช่ไหม
E M P drone ready.
ค่าได้น้อยมากเลย ค่าน้อยเกินไป เจาะบ้านอีกแล้วเจาะบ้านอีกแล้วเจาะเจาะไม่หยุด เจาะไม่เลิกเจาะไม่เลิกไง
Chip terminal is almost ready.
เฮ้ยมีคนซิล airdrop ไป ต่อหน้าต่อตาเราเลย อ๋อมันอยู่ตรงนี้อะดอก
The safe zone is collapsing.
ไม่ทันมอง เปิด เปิดกราฟิกสวยมันก็ ก็ธรรมดานะ มาแล้ว ฮ่าฮ่า ฮ่า กระบอกนี้ปะวะ กระบอกไหนวะ เอ้ย มาแล้ว นี่ไง หนึ่งนัด เล็กๆเลย ไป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  เพื่อนเพื่อนเพื่อนโดน เพื่อนโดน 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 มึงยิงกันนานจังเลย อันนี้ปืนของน้องไอซ์นะครับผมพี่ เฮ้ยเบอร์สี่โดน โห อ๋อมันตายวง
E M P drone ready.
คือจะ บอกว่าปืน
The revived flight will arrive in
ปืนเนี้ยอยากได้มากนะครับผม มีพวงกุญแจด้วย ถ้าดูดีๆมีพวงกุญแจด้วยนะเนี่ย เฮ้ย พูดเล่นไปมีพวงกุญแจนะเว้ย พี่ว่ามันน่าจะย้ายพวงกุญแจ ได้นะ
Help them return to the battle.
เพราะว่าสติกเกอร์มันยังย้ายได้ใช่ปะ ต้องต้องรอถามน้องไอซ์นะครับผม หรือว่าถ้าย้ายไม่ได้ก็จบนะครับผม โหเปิดภาพสวยก็มองไม่เห็นอะไรเลย What อันนั้นเขาน่าจะโยนเกมไปแล้วนะ เราต้องไปช่วยเขาไหม ไม่ต้องก็ได้มั้ง จริงเขาน่าจะเข้าวงนะ มีคนด้านข้าง
Half of the teams are eliminated.
โอ้ยเจาะอะไรกันนักกันหนาครับ ข้างบนมีนะ ดูดูยังไม่เลิกเจาะยังไม่เลิกเจาะ ซ้าย น่าจะหมด วงฟาร์มเหรอ วงฟาร์มเองเหรอ ดูดิ น้ำสะท้อนเลยอะ
E M P drone ready.
เราจะยิงด้วย sniper
The revived flight will arrive in one minute.
มันยิงมันเผื่อยากนะเราไม่รู้ระยะ ไม่เคยเล่นด้วยแหละ โอ้บนเขา มันซูมช้านิดนึงนะ อุ้ยกระตุกเลยอ่ะ อุ้ย
Chip terminal is almost ready.
เราหาตัวอยู่
The safe zone is collapsing.
Reloading.
Down to the last five teams.
อืม หน้าพี่เต็มเลยว่ะ สองตัว อู้คนเยอะแล้วก็ตกว่ะ
Watch out, zombies incoming. The revived flight will arrive in one minute.
ดาว หนึ่ง
E M P drone ready.
ทำยาแป๊บนึง สองละ สอง ผมมันมีปืนทองโอ้ย โอ้ยอย่างคม หยุดแค่ ยิงก่อแตกเลย อืมสไนอะไรวะ ยิงกูร้องเลยเมื่อกี้ เห็นละ
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
โอ้ย หลังเข้า สวยงาม
The last revived flight will arrive in one minute.
ไอ้โอ้ยโอ้ยสไน
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
อืม เคลียร์ต้องเคลียร์สไนก่อนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปลี่ยนเกาะก่อนแป๊บนึง โหย ข้างล่างก็เต็มเลย สร้างละ
Chip terminal is almost ready. E M P drone ready. The safe zone is collapsing.
เอ่อตัว
Your teammate is on the revived flight.
ตัวสไนนี่ยังไงวะ เห็นละ อุ้ย
Only two teams left, getting close to victory.
มันยังอยู่ข้างบนอยู่เลยอะ โดนหนึ่ง หลบเลยอ่ะไอ้เหี้ย เนี่ยมันอยู่ตัวเดียวเนี่ยตรงเนี้ย มันโดนยิงแบบ ซากเลยเมื่อกี้แต่เราต้องเปลี่ยนเกาะอุ้ยทำไมกระตุกจังวะ แดกสเปคขนาดนี้เลยเหรอเกม นี่ รู้เรื่อง รู้เรื่องนะเนี่ย โอ้ยใส่แม็กอย่างเร็วอ่ะบอกเลยปืนไอซ์มันเนี่ย ปืนไอซ์อ่ะยิงเจ็บอ่ะบอกเลย ยิงร้องอ่ะ ยิงร้องอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมัน มันก็ยิงกูร้อง <laughs> เฮ้ยมันยิงอย่างแม่นเลยว่ะเฮ้ย คมเหมือนกันนะน่ะพูดเล่นไป
Chip terminal is almost ready.
ลงมาแล้ว
The safe zone is collapsing.
นี่ไงคมเหรอ คมต้องเจอปืนกล <laughs> เออโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจเนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้ะ